ครับที่เราพักกันเมื่อคืนนะ เป็นที่พักสร้างใหม่นะครับ ชื่อว่า new sealand นะครับ ไซสมบูรณ์นะ อันนี้ก็เป็นห้องที่เรามาพักนะครับ เบอร์ 2 นะ นอนด้วย 4 คนนะ มี 2 เตียงใหญ่ สภาพห้องมันจะไม่รกๆนิดนึงนะ พอดีมาอยู่แล้วเมื่อคืน 500 บาทนะครับ 250,000 กีบนะครับ เห็นไหม ห้องใหญ่นะครับ ไม่แพงเลย ยังใหม่อยู่ด้วย ที่สำคัญ ก็ถ้าใครมาไซสมบูรณ์ก็ที่พัก new sealand ที่นี่นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะ ที่น่าสนใจนะครับ แอร์เอยนี่เย็นเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่ไม่นาน มีกาน้ำร้อน มีน้ำให้นะครับ มีทีวงทีวีครบ